สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ 301 ครับความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็กำลังจะเข้า ในการประลองศึกชิงเจ้าเมืองนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
จริงๆเรื่องนี้ก็ยาวนานนะเหมือนดูหนังยาวเรื่องนึงเลยนะเหมือนดูซีรีส์ <laughs> บทที่302เริ่มต้นการต่อสู้ ลานประลองขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเสวียนโจมีฝูงชนจำนวนมากยืนอยู่รายล้อมลานประลองจากทุกด้านเสียงของพวกเขาดังกึกก้องไปทั่วบุคคลที่มีชื่อเสียงจากตระกูลต่างๆของมณฑลเสี่ยวซวนมารวมตัวกันที่อาคารสูงรายล้อมไปรอบลานประลองการปรากฏตัวของพวกเขาเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแสดงให้เห็นถึงความสำคัญในการต่อสู้ศึกชิงเจ้าเมืองนี้ และตระกูลยี่ที่นำโดยยี่สิวซุยปรากฏตัวพวกเขาก็จ้องมองไปที่ตระกูลนั้นทันที ตระกูลยี่ได้เชิญหลิวจือซวนเป็นหนึ่งในผู้ช่วยภายนอกจริงๆหลิวจือซวนมีความสามารถที่โดดเด่นและเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจในหมู่คนรุ่นใหม่ของมณฑลเสี่ยวซวนของเราเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าชิวหลิงแต่อย่างใดด้วยความช่วยเหลือของเขาแล้วตระกูลยี่ก็จะเผชิญกับแรงกดดันน้อยลงมากเลย แต่ดูเหมือนว่ายี่ซิวซุยยังอยู่ที่สภาวะขุมพลังจิตขั้นกลางเนื่องจากนางเป็นบุคคลที่แข่งขันตำแหน่งเจ้าเมืองนางจึงต้องเข้าสู่ลานประลองด้วยเช่นกัน นางนั้นก็คงจะเสียเปรียบนั่นแหละใช่แล้วนี่ยังไม่พูดถึงว่าพวกเขายังมีโจหยวนซึ่งอยู่ในระดับสภาวะขุมพลังจิตขั้นกลางอีกคนเด็กคนนั้นเพิ่งได้รับชื่อเสียงในเมืองเสวียนโจ เราก็ไม่รู้เกี่ยวกับทักษะอื่นๆของเขาเลย ในจำนวน5คนของตระกูลยี่นั้น2คนมีพลังสภาวะขุมพลังจิตขั้นกลางข้อเสียเปรียบของพวกเขานั้นมีมากเกินไปในทางกลับกันว่ากันว่าฝั่งของตระกูลชิวพวกเขาล้วนเป็นยอดฝีมือระดับสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูง หากพวกเขาพ่ายแพ้ในการต่อสู้ศึกชิงเจ้าเมืองเราก็มาดูกันว่ายี่ซิวซุยจะอธิบายความพ่ายแพ้ของพวกเขาต่อตระกูลยี่ของนางว่าอย่างไร บุคคลจำนวนมากกระซิบและแลกเปลี่ยนสายตาซึ่งกันและกันในขณะที่กลุ่มบางกลุ่มที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลยี่ต่างก็ส่ายหัวด้วยความเป็นกังวลหากตระกูลยี่พ่ายแพ้ในการต่อสู้ศึกชิงเจ้าเมืองตระกูลชิวก็จะได้รับอำนาจและไม่ต้องสงสัยเลยว่าตระกูลชิวจะต้องกวาดล้างพวกเขา พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมยี่ซิวซุยที่ขึ้นชื่อว่าฉลาดหลักแหลมถึงได้ประมาทนางไม่ควรปล่อยให้โจหยวนเข้าสู่การประลองนี้ บูม ในขณะที่ความคิดต่างๆมากมายเคลื่อนผ่าน มีเมฆพลังหยวนอีกก้อนหนึ่งพุ่งข้ามท้องฟ้า และหยุดลงที่อีกด้านหนึ่งของลานประลอง บุคคลที่ปรากฏกายทีละคนนั้นนำโดยหัวหน้าตระกูลชิวที่ชื่อว่าชิวหลง ด้านหลังเขาคือชิวหลิง และคนอื่นๆทุกคนก็มีรอยยิ้มบนใบหน้า เมื่อชิวหลงปรากฏตัว พวกเขาก็เหลือบมองไปยังตระกูลยี่ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เขาเหลือบมองไปที่ยี่ซิวซุยและหลิวจือส่วน จากนั้นก็หยุดอยู่ที่โจหยวน รอยยิ้มครุ่นคิดปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา หลานสาวซิวซุย ตระกูลชิวของข้าและตระกูลยี่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเสมอมา ข้าไม่ต้องการเริ่มการต่อสู้ในครั้งนี้เลย หากเจ้าเต็มใจมอบฆาตกรที่ฆ่าลูกชายข้า ตระกูลชิวก็จะยอมแพ้ในการต่อสู้ศึกชิงเจ้าเมืองนี้ได้ ชิวหลงพูดกับยี่ซิวซุยด้วยรอยยิ้มจางๆ ดวงตายี่ซิวซุยเปลี่ยนเป็นเย็นชา ชิวหลงช่างเป็นคนเจ้าเล่ห์จริงๆ เขาแสร้งทำเป็นคนดีในเวลานี้ แต่ในความคิดของเขานั้น มันช่างชั่วร้ายอยู่แล้ว หากตระกูลของนางขายโจหยวนภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เพื่อปกป้องตนเอง ชื่อเสียงของพวกนางจะต้องถูกทำลายอย่างแน่นอน แม้ว่าพวกเขาจะได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองมา แต่ชื่อเสียงนั้นก็คงอยู่ได้ไม่นาน ท่านลุงชิวหลง ชิวหยางมีเจตนาไม่ดี ต้องการลักพาตัวน้องสาวของข้า การกระทำของเขาช่างน่ารังเกียจนะ ข้าไม่รู้ว่าเขาถูกใครสั่ง หรือเป็นความคิดของตนเอง เสียงยี่ซิวซุยดังชัดเจน ใบหน้าชิวหลงมืดมนลง ไร้สาระ ชิวหลิงสวมชุดสีดำทั้งตัวก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับรอยยิ้มเยาะ ตอนนี้พูดอะไรไปก็ไร้ประโยชน์แล้ว เรามาสู้กันเถอะ หลังจากเขากล่าวจบ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปในทันที หลายคนก็ได้แต่กลั้นหายใจ ใบหน้างดงามของยี่ซิวซุยเย็นชาราวกับน้ำแข็ง นางไม่ได้พูดอะไรอีก ร่างสง่างามของนางเคลื่อนไหวเล็กน้อย พลังหยวนฉายแวววาว และนางเป็นคนแรกที่ปรากฏตัวบนสนามประลองหลิวจือซวนได้รีบตามนางไป ยอดฝีมือสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงอีก2คนของตระกูลยี่ก็ติดตามไปอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อโจหยวนก้าวเข้าสู่สนามประลอง ก็ได้มีเสียงหัวเราะดังขึ้นจากทุกทิศทาง ชายหนุ่มหญิงสาวบางคนของตระกูลยี่หน้าแดงด้วยความเขินอาย และกัดฟันเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะนั้น สายตาชิวหลิงหยุดนิ่งอยู่ที่ร่างของโจหยวน เขายิ้มเยาะ ดูเหมือนว่าเจ้ากำลังมองหาความตายจริงๆ ไม่เป็นไร ตอนนี้เจ้าอยู่บนสนามประลองแล้ว แม้ว่าเจ้าจะไม่อยากประลอง ข้าเกรงว่ามันจะไม่ขึ้นอยู่กับเจ้าอีกต่อไป ดวงตาเขาฉายแววชั่วร้าย โจหยวนได้ฆ่าพี่ชายของเขา ดังนั้นจะต้องชดใช้ในวันนี้ หลังจากพูดจบเขาก็ไม่ได้สนใจปฏิกิริยาของโจหยวนต่อ แต่หันหลังกลับมองหลิวจือซวนแทน หลิวจือซวน ทำไมตระกูลหลิวของเจ้าถึงได้ลุยน้ำโคลน เจ้าไม่กลัวเสียหน้าหรือไงหลิวจือซวนส่ายหัว ชิวหลิง หลังจากที่เจ้าเข้าร่วมตระกูลเทียนหุน ความสามารถของเจ้าก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก แต่ความเย่อหยิ่งของเจ้าช่างเพิ่มขึ้นมากมายเหลือล้นเหลือเกิน ชิวหลิงถอนหายใจ ฮ่า เจ้าก็ปรารถนาความตายอีกคน ก่อนที่เสียงของเขาจะค่อยๆเลือนหาย ร่างของเขาก็ปรากฏตัวขึ้นบนสนามประลอง และมีร่างสามร่างลงมาหยุดอยู่ข้างๆเขา ฝูงชนได้เริ่มพูดคุยกัน เมื่อสามคนนี้ได้ปรากฏตัว นั่นคือชิวป้า ชิวเล่ยเปา และชิวเย่ชิว อย่างที่พวกเราคาดเอาไว้ ตระกูลชิวส่งพวกเขาออกมาจริงๆ ข้าได้ยินมาว่าพวกเขาได้ก้าวเข้าสู่สภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงมานานแล้ว และถึงแม้ว่าพวกเขาจะก่อตั้งสภาวะขุมพลังจิตได้เพียง6ภพ แต่พวกเขาก็ไม่ได้อ่อนแอเลย กลุ่มต่างๆไม่ได้แปลกใจในการปรากฏตัวของทั้ง3คน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะคาดเดากันไว้อยู่แล้ว ในทางกลับกันลี่เฉียนจี้และหลิวเทียนหญิง และคนอื่นๆต่างลีตาลงเมื่อได้เห็นท่าทางพวกเขายังคงสงบนิ่ง คู่ต่อสู้ทั้ง3คนของพวกเขาเป็นดังคาดเอาไว้ แต่เป็นเรื่องแปลกที่ตระกูลชิวไม่ขอความช่วยเหลือจากภายนอกเหรอ ดวงตาอันงดงามของยี่ซิวซุยจ้องมองไปมาระหว่างทั้ง4คน คิ้วของนางกลับขมวดเข้าหากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนางเห็นรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของชิวหลิง ด้วยเหตุผลบางอย่าง ความไม่สบายใจก็พรุงพล่านอยู่ในใจของนาง ซิวซุยรู้สึกสงสัยเกี่ยวกับคนสุดท้ายที่ถูกเลือกเข้าสู่ตระกูลชิวของข้าหรือเปล่าเล่า ชิวหลิงยิ้มให้ยี่ซิวซุย เพื่อให้เจ้าได้รู้สึกประหลาดใจ ข้าก็ได้คิดอย่างหนักเลยล่ะ ชิวหลิงกำหมัดเข้าด้วยกันแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ศิษย์พี่ได้โปรดแสดงตัว บุม เมื่อเสียงของชิวหลิงค่อยๆเงียบลง ลำแสงพลังยนต์ก็พุ่งลงมาจากท้องฟ้า หยุดลงตรงหน้าของชิวหลิง ผืนดินเริ่มสั่นสะเทือน คลื่นกระแทกที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็แผ่กระจาย ผู้คนต่างจ้องมองไปที่ทางนั้นด้วยความสับสนนับไม่ถ้วน รัศมีอันทรงพลังน่าเกรงขามเช่นนี้ เป็นใครกันที่ตระกูลชิวเชิญมา ควันและฝุ่นจางหายไป เผยเห็นร่างผอมบางที่ยืนอยู่ยังไม่กังวลตรงหน้าชิวหลิง แม้จะดูไม่เป็นกังวล แต่ร่างนั้นก็ยังส่งกลิ่นอายแห่งความกดดันอันน่าสะพรึงกลัว ทุกสายตาจ้องมองไปที่ร่างผอมบาง ฝูงชนก็เงียบลงในทันที ในช่วงเวลาต่อมาก็ได้เกิดความวุ่นวายขึ้น นั่นเขาคือศิษย์ของตระกูลเทียนหุน โม่หยวนนี่ เขาไม่ใช่คนที่อยู่ในรายชื่อสภาวะขุมพลังจิตหรือไง คราวนี้ตระกูลยี่ต้องพ่ายแพ้แน่นอน บุคคลระดับสูงจากกลุ่มต่างๆต่างลุกขึ้นยืน จ้องมองร่างผอมบางด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง ไม่มีใครคิดว่าตระกูลชิวจะสามารถเชิญศิษย์ของตระกูลเทียนหุนมาได้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ตระกูลชิวจะมั่นใจมากขนาดนี้ ปรากฏว่าพวกเขามีไพ่เดชท่ามกลางความตื่นตระหนก การแสดงออกของยี่เฉียนจี้หลิวเทียนหญิงและคนอื่นๆเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาจ้องมองร่างที่ปรากฏขึ้นอย่างตั้งใจ โม่หยวนเหรอ เป็นไปได้ยังไง แม้แต่ใบหน้าอันงดงามของยี่ซิวซุยก็ยังเปลี่ยนเป็นซีดเผือก ขณะที่ความเย็นเยือกค่อยๆพุ่งออกมาจากใจของนาง เมื่อเผชิญหน้ากับร่างผอมบางที่โด่งดังไปทั่วอาณาจักรเทียนหยวน แม้แต่นางที่สงบและมีสติอยู่เสมอ ก็ยังรู้สึกสิ้นหวัง ผู้คนนับไม่ถ้วนนอกลานประลองขนาดใหญ่จ้องมองร่างผอมบางที่อยู่ตรงหน้าชิวหลิงด้วยความตกตะลึง ชื่อของโม่หยวนนั้นเป็นที่รู้จักกันทั่วทั้งอาณาจักรเทียนหยวน มีบุคคลจากอาณาจักรเทียนหยวนเพียง 38 คนเท่านั้นที่ได้รับการจัดอันดับอยู่ในรายชื่อสภาวะขุมพลังจิตแห่งสวรรค์หุนหยวน โม่หยวนนั้นอยู่อันดับที่ 36 จาก 38 แม้จะอยู่อันดับล่าง แต่ก็ไม่มีใครกล้าประเมินอันดับของเขาต่ำเกินไป ท้ายที่สุดแล้วมียอดฝีมือสภาวะขุมพลังจิตมากมายในอาณาจักรเทียนหยวน และใครก็ตามที่โดดเด่นได้นั้น ก็ไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน สภาวะขุมพลังจิตทั้ง 38 คนในอาณาจักรเทียนหยวนล้วนเป็นชนชั้นสูงที่ได้รับการสั่งสอนจากกลุ่มผู้มีอำนาจสูงสุดในอาณาจักรเทียนหยวน ในสายตาของคนเหล่านั้นมณฑลเสี่ยวซวนอาจไม่มีความสำคัญใดๆเลย นี่เป็นสาเหตุที่กลุ่มต่างๆในเมืองเสวียนโจวต่างตกตะลึงไม่เห็นโม่หยวนปรากฏตัว ควรกล่าวไว้ได้ว่า แม้ว่าโม่หยวนจะได้รับการจัดอันดับที่ 36 ในบรรดาผู้ที่มีรายชื่อสภาวะขุมพลังจิตของอาณาจักรเทียนหยวน แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ยังน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ยอดฝีมือสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงหลายสิบคนที่ถูกเขาสังหาร ความสำเร็จในการต่อสู้ของเขาสามารถอธิบายได้ด้วยว่าดุร้าย ดังนั้นในขณะนี้โมหยวนจึงเปรียบเสมือนสิงโตที่พุ่งเข้าใส่ฝูงหมาป่าทำลายความสมดุลของทั้งมณฑลเซียวซวนโดยตรง เมื่อเผชิญหน้ากับชายที่ดุร้ายที่มีชื่อเสียงไปทั่วทั้งอาณาจักรเทียนหยวน แม้แต่ยี่ซิวซุยก็ยังกัดริมฝีปากสีแดงของนางข้าไม่คาดคิดเลยว่าโม่หยวนผู้โด่งดัง จะลดตัวลงมาเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ศึกชิงเจ้าเมือง นี่เป็นเขตปกครองของมณฑลเสี่ยวซวน ช่างเป็นบุญของข้าซะจริง มีเพียงสัมผัสของความเสียดสีในน้ำเสียงของนาง นางมองไปข้างหน้าและเห็นร่างผอมบาง ถือกระบองเหล็กสีเข้มไว้ในมือข้างหนึ่ง ขณะที่เขาจ้องมองนางอย่างไม่ใส่ใจ ราวกับว่ากำลังจ้องมองเหยื่อตัวน้อยที่อ่อนแออยู่ มันคือชะตากรรมของตระกูลเจ้า โม่หยวนแทงกระบองเหล็กลงสู่พื้นและมองยี่ซิวซุยอย่างเฉยเมย แต่เมื่อข้ามาที่นี่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาพูดเรื่องไร้สาระอีก ถ้าเจ้าไม่มีความกล้าที่จะต่อสู้ ก็แค่ยอมแพ้ไป และถ้าเจ้าไม่อยากยอมรับความพ่ายแพ้ ก็จงเข้าสู้ ข้าไม่เคยลังเลที่จะสู้กับศัตรูหน้าไหน หากมีใครโชคร้ายพอที่จะต้องตายภายใต้พลังของข้า ก็อย่าได้โทษข้าก็แล้วกัน แม้ว่าเขาจะมีน้ำเสียงที่สงบนิ่ง แต่กลับแผ่รังสีแห่งความดุร้ายและร้ายกาจออกมา ตั้งแต่แรกเริ่ม ดวงตาของเขาหยุดที่ยี่ซิวซุย หลิวจือซวนเท่านั้น ส่วนโจหยวนและยอดฝีมือสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงอีก2คน เขาไม่ได้แม้แต่จะมองด้วยซ้ำยี่ซิวซุยและหลิวจือซวนมีสีหน้าเคร่งขรึม ขณะที่ยอดฝีมือระดับสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงอีก2คน ก็มีสีหน้าหวาดกลัว พวกเขาเคยได้ยินชื่ออันน่าสะพรึงกลัวของโม่หยวนมาเป็นเวลานานแล้ว พื้นที่ทั้งหมดอยู่ภายใต้แรงกดดันอันทรงพลังของโม่หยวน ทุกคนในตระกูลยี่รวมถึงยี่เชียนจี้และหลิวเทียนหญิง ต่างดูสีหน้าไม่ค่อยดีนัก ไม่มีใครคิดว่าตระกูลชิวจะสามารถเชิญโม่หยวนมาได้ เหตุผลที่สามารถทำเช่นนี้ได้อาจเป็นเพราะว่าชิวหลิงเป็นศิษย์ของตระกูลเทียนหุ่น หลิวหมิงกัดริมฝีปากสีแดงของนาง ใบหน้าของนางซีดลง แม้ว่านางจะภาคภูมิใจในตัวหลิวจือซวนพี่ชายของนางก็ตาม แต่นางก็เข้าใจเช่นกันว่าเมื่อเผชิญหน้ากับโม่หยวนแล้ว เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะชนะได้เลย ช่างเป็นคนไร้ยางอายเสียจริง นางกล่าวด้วยความหงุดหงิด ผู้คนจำนวนมากที่อยู่โดยรอบลานประลองก็รู้สึกไม่สบายใจเช่นเดียวกัน แต่พวกเขาก็เข้าใจเช่นกันว่าตระกูลชิวไม่ได้ละเมิดกฎใดๆ รัศมีกดดันที่มองไม่เห็น ได้ปกคลุมลานประลองขนาดมหึมาเอาไว้แล้ว โจหยวนมองยี่ซิวซุยที่เงียบลงเรื่อยๆ แล้วไอขึ้นมาอย่างกระทันหัน <coughs> ยังไม่รู้ผลลัพธ์เลย เราต้องลองต่อสู้ดูก่อน เห็นได้ชัดว่าเขาไม่อยากให้ยี่ซิวซุยเสียกำลังใจและยอมแพ้ เพราะนั่นจะหมายถึงข้อตกลงของพวกเขาถูกยกเลิก และเขาก็จะไม่ได้รับยาแห่งสวรรค์เป็นรางวัล ยี่ซิวซุยมองไปที่โจหยวนซึ่งยังคงยิ้มอย่างสงบในขณะนี้ ดูเหมือนไม่รู้สึกหวาดกลัวต่อการปรากฏตัวของโม่หยวนเลย ความสงบของโจหยวนทำให้ยี่ซิวซุยผ่อนคลายลง แต่ในมุมมองของนางแล้ว นั่นอาจเป็นเพราะโจหยวนไม่เข้าใจถึงความน่ากลัวในความแข็งแกร่งของโม่หยวน ถ้าคราวนี้เราแพ้ก็ไม่ใช่ความผิดของเจ้า ข้าจะยังคงให้ยาแห่งสวรรค์แก่เจ้าอยู่ดี แต่บางทีปริมาณอาจจะไม่มากเท่าเดิม ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจ นางพูดกระซิบ เมื่อนางพูดเสร็จนางก็ยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ โจหยวนส่ายหัว ไม่ได้หรอก ข้าต้องได้ตามที่เจ้าบอกไว้ในก่อนหน้านี้ ข้าจะขาดทุนไม่ได้หรอก ยี่ซิวซุยหัวเราะเบาๆ สูดหายใจเข้าลึกและค่อยๆกลับมาสงบสติอารมณ์ ดวงตาที่งดงามของนางหันไปมองโม่หยวนขณะที่นางกล่าวช้าๆ ถ้าอย่างนั้น เราก็มาสัมผัสความแข็งแกร่งของโม่หยวน ผู้ได้รับการจัดอันดับในรายชื่อสภาวะขุมพลังจิตกันเถอะ ในตอนนี้โม่หยวนมองไปมาอย่างไม่ใส่ใจ และเขาก็หันไปมองโจหยวน เด็กหนุ่มในระดับสภาวะขุมพลังจิตขั้นกลางช่างสงบนิ่งนะ แต่ข้าไม่รู้ว่านี่เป็นเพราะเขาโง่เขลาหรือมีความสามารถบางอย่างกันแน่ แต่ไม่ว่าจะมีความสามารถมากเพียงใด ก็ยังคงอยู่ที่สภาวะขุมพลังจิตขั้นกลางเท่านั้น เขาหันศีรษะไปพูดกับชิวหลิงว่า ปล่อยให้ยี่ซิวซุยและหลิวจือซวนเป็นหน้าที่ของข้า เขาเลือกที่จะต่อสู้กับสองคนในเวลาเดียวกัน ชิวหลิงพยักหน้าตอบรับด้วยรอยยิ้ม ถ้างั้นข้าจะไปล้างแค้นแทนพี่ชายข้า ดวงตาเขาเปล่งประกายด้วยความอาฆาต ขณะที่จ้องมองไปที่โจหยวน พวกเจ้าทั้งสามกำจัดยอดฝีมือสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงสองคนของตระกูลยี่ไปด้วยการต่อสู้3 ต่อ 2 ฝ่ายของพวกเขาจะเป็นฝ่ายได้เปรียบอย่างชัดเจน อย่ากังวลไปเลย ชิวป้าและคนอื่นๆรับคำสั่งด้วยรอยยิ้ม หัวใจของยี่ซิวซุยตกต่ำลงในทันที นางได้ยินการจัดแจงของอีกฝ่าย เพราะฝ่ายนางจะเสียเปรียบ นอกจากนี้นางไม่รู้ด้วยว่านางและหลิวจือซวนจะสามารถต้านทานโม่หยวนได้หรือไม่ เข่งเข่งเข่ง ขณะที่ความคิดต่างๆกำลังวนเวียนอยู่ในหัวใจ ก็ได้มีเสียงระฆังดังสนั่นออกมาจากทางด้านบนของลานประลอง โจหยวน ระวังตัวด้วยนะ ยี่ซิวซุยสูดลมหายใจเข้าลึกและพูดเสริมว่า ถ้าเจ้าไม่สามารถเอาชนะได้ ก็ยอมแพ้ไป เมื่อเสียงของนางค่อยๆเงียบลง พลังหยวนอันทรงพลังก็พลุ้งพล่านออกมาจากร่างของนาง นางกำมืองดงามของนางไว้แน่น ดาบยาวที่ระยิบระยับก็ปรากฏขึ้น ดาบได้ฉีดพื้นที่ออกเป็นชิ้นๆ เมื่อมันเคลื่อนผ่าน รัศมีสภาวะขุมพลังจิตสองวงแหวนก่อตัวขึ้นด้านหลังของนาง หลิวจือซวนก้าวไปด้านหน้า เผยเห็นรัศมีสภาวะขุมพลังจิตสามวงแหวนอยู่ด้านหลังของเขา ลำแสงอันสง่างามของพลังหยวนก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ยอดฝีมืออีกสองคนของตระกูลยี่ยังได้เปิดเผยรัศมีสภาวะขุมพลังจิตอีกสามวงแหวนในลักษณะเดียวกัน ฟิว ยี่สิวซุยและหลิวจือซวนพุ่งออกไปพร้อมกัน พุ่งตรงไปที่โม่หยวน พลังหยวนอันทรงพลังก่อให้เกิดพายุและฟ้าร้องในทันที หวังว่าพวกเจ้าคงไม่ทำให้ข้าผิดหวังมากเกินไป โม่หยวนยิ้มเมื่อเห็นสองคนพุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว ดวงตาของเขาเปล่งประกายไปด้วยความตั้งใจที่จะสู้ ด้วยการเหยียบเท้า รัศมีสภาวะขุมพลังจิต8ภพ3วงแหวนก็ได้ก่อตัวขึ้นที่ด้านหลัง พลังหยวนอันสง่างามปะทุออกมา เป็นที่ชัดเจนว่ารากฐานพลังหยวนของเขาเหนือกว่ายี่ซิวซุยและหลิวจือซวน ร่างทั้งสามทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าปะทะกันอย่างรุนแรงหลายครั้งในอากาศ ในเวลาเดียวกันนั้น ยอดฝีมือสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงทั้ง3คนของตระกูลชิว ก็ได้เข้าโจมตียอดฝีมือสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงทั้งสองของตระกูลยี่ การต่อสู้ศึกชิงเจ้าเมืองในมณฑลเซียวซวนได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พลังหยวนปะทะกัน แต่ชิวหลิงกลับจ้องไปที่โจหยวนยังไม่แยแส เขาเดินไปหาอย่างช้าๆ เมื่อไม่กี่วันก่อน ตอนที่ข้าอยู่ที่ประตูเมืองข้าบอกเจ้าให้เจ้าคุกเข่าลง แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว เจ้าคิดเหรือว่ายี่ซิวซุยจะสามารถปกป้องเจ้าได้ตลอด เจ้าเป็นเพียงหนูเล็กๆ แต่เจ้าเข้าไปพัวพันในสงครามระหว่างสองตระกูล เจ้านี่ช่างโง่เขลาซะจริง ขณะที่ชิวหลิงก้าวเข้ามาใกล้ พลังหยวนอันทรงพลังก็โหมกระหน่ำรอบตัวเหมือนดั่งพายุ รัศมีสภาวะขุมพลังจิตสามวงแหวนก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขา เขาส่งยิ้มให้โจหยวนเหมือนดังแมวหยอกหนู เอาละ มาดูกันว่าข้าจะเล่นกับเจ้ายังไงดี กริ๊ง เหนือสนามประลองมีร่างสามร่างปะทะกันด้วยพลังหยวนอันน่าสะพรึงกลัว พุ่งชนกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงโลหะกระทบกันดังกึกก้อง พลังหยวนบ้าคลั่งโหมกระหน่ำ ทั้งสามคนนั้นก็คือโม่หยวน ยี่ซิวซุยและหลิวจือซวน ขณะนี้เกือบ 90% ของเมืองเสวียนโจวทั้งหมดมุ่งความสนใจไปที่3คนนี้ ส่วนการต่อสู้อีก3คู่นั้นแทบจะถูกลืมเลือนไปเลย ทุกคนรู้ว่าจุดเด่นในวันนี้อยู่ที่โม่หยวน และคนอื่นๆก็เป็นดังเหมือนเครื่องประดับเท่านั้น ผู้คนเกือบทั้งหมดอยู่ที่นั่นเคยได้ยินชื่อของโม่หยวนมาก่อน แต่มีเพียงไม่กี่คนที่เคยให้ได้เห็นเขาแสดงฝีมือ ดังนั้นพวกเขาจึงอยากเห็นจริงๆว่าบุคคลที่อยู่ในรายชื่อสภาวะขุมพลังจิต จะทรงพลังมากแค่ไหนเมื่อต้องต่อสู้กับคนสองคนพร้อมกันคลื่นกระแทกพลังหยวนพุ่งออกมาทำลายเมฆในความสูงกระจายออกไป แต่ร่างของโม่หยวนกลับยืนนิ่งอยู่กลางอากาศเหมือนดั่งก้อนหิน ขณะที่หลิวจือซวนและยี่ซิวซุยถูกทำให้กระเด็นออกไปทั้งคู่ จากการประทะกันในครั้งแรก ยี่ซิวซุยและหลิวจือซวนรู้ว่ารากฐานพลังหยวนต้นกำเนิดของโม่หยวนนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง แข็งแกร่งมากเลย ไม่แปลกใจเลยที่เขาถูกจัดอันดับอยู่ในรายชื่อสภาวะขุมพลังจิต สีหน้าเคร่งขรึมปรากฏบนใบหน้าของหลิวจือซวน พวกเจ้าก็ไม่ได้แย่เท่าไร หากพวกเจ้ามีเวลาสัก 2-3 ปี เพื่อเสริมสร้างรากฐานพลัง พวกเจ้าก็จะมีโอกาสที่จะอยู่ในอันดับรายชื่อสภาวะขุมพลังจิตด้วย โม่หยวนกล่าวอย่างเฉยเมย แต่ตอนนี้แม้ว่าเจ้าทั้งสองจะร่วมมือกัน เจ้าก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า บูม เสียงของเขาค่อยๆเงียบลง ร่างเขาโผล่ขึ้นอย่างกระทันหัน ปรากฏอย่างลึกลับเหนือทั้งสองคนราวกับภูตผี เขาฟาดกระบองเหล็กสีดำในมืออย่างดุเดือด พลังหยวนสีแดงเข้มกลืนกินทุกอย่างราวกับทะเลแห่งเปลวเพลิง เปลวเพลิงแห่งทุ่งหญ้าและทะเลแดงเปล่า ในทะเลสีแดงเข้มมีเงามากมายปกคลุมสองคนเอาไว้ เมื่อรู้สึกถึงทะเลสีแดงเข้มอันยิ่งใหญ่พุ่งลงมาจากฟากฟ้า ใบหน้าหลิวจือซวนก็เคร่งขรึมมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ชิวซุย ข้าจะพยายามหยุดเขาเอง ขณะที่เขากำมือแน่น หอกสีเงินและสีขาวยาวพุ่งออกมา กลืนกินพลังหยวนจากแสงหอกขยายออกไป มันได้ฉีกพื้นที่โดยรอบให้แตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ศาสตร์ระดับสวรรค์ เปลี่ยนร่างมังกรเงิน พลังหยวนพุ่งผ่านออกมาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อมันปะทะกับสายลม ได้ยินเสียงคำรามอันแผ่วเบาของมังกร เมื่อหอกของหลิวจือซวนฟาดขึ้นไปในอากาศ มังกรสีเงินขนาดหลายร้อยฟุตก็พุ่งออกมา มันได้พุ่งชนกับทะเลสีแดงโดยตรง ปัง การระเบิดเกิดขึ้นอย่างรุนแรง เงากระบองนับไม่ถ้วนที่บรรจุพลังหยวนอันน่าประหลาดใจ โจมตีมังกรสีเงินด้วยพลังสายฟ้า ภายในเวลาไม่ถึง10ลมหายใจมังกรก็แตกสลาย ศาสตร์ระดับสวรรค์หมื่นดวงดาว ในพริบตา มังกรที่สลายไปนั้น ก็ได้ยินเสียงไพเราะดังขึ้น กระแสพลังหยวนอันยิ่งใหญ่ประกอบด้วยดวงดาวนับหมื่นดวงก็พุ่งออกมา ดวงดาวแต่ละดวงได้รับการกลั่นจากพลังหยวนที่ทรงพลัง บูม ดวงดาวนับหมื่นชนกับทะเลสีแดง ก่อให้เกิดเสียงระเบิดอันบ้าคลั่ง ดวงดาวนับหมื่นและทะเลสีแดงเข้มค่อยๆลดขนาดลงอย่างต่อเนื่องระหว่างการปะทะกัน แต่ทันทีที่ทั้งสองกำลังจะแยกจากกัน เงากระบองลวงตาก็พุ่งออกมาอย่างกระทันหัน เล็งไปที่ใบหน้าของยี่ซิวซุยด้วยความเร็วปานสายฟ้าแลบ ยี่ซิวซุยสะดุ้งเล็กน้อย แต่ในทันใดนั้นรัศมีสภาวะขุมพลังจิตสองวงแหวนก็ปรากฏขึ้นต่อหน้านาง โดยต้านทานเงากระบองเอาไว้ เคร่ง ขึ้นกระแทกโหมกระหน่ำทำให้ร่างอันบอบบางของยี่ซิวซุยสั่นเทาจนนางกระเด็นออกไป การแลกเปลี่ยนกระบวนท่าระหว่างทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งเร็วเกินกว่าสายตาคนส่วนใหญ่จะมองเห็นได้ เสียงฮือฮาด้วยความประหลาดใจดังขึ้นทั่วเมืองเสวียนโจ ในสายตาของผู้คนจำนวนมาก การโจมตีของหลิวจือซวนและยี่ซิวซุยถือว่าแข็งแกร่งอย่างน่าหวาดกลัวอยู่แล้ว แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น โม่หยวนก็ยังคงมีไพ่เหนือกว่า รากฐานพลังหยวนของโม่หยวนนั้นแข็งแกร่งเกินไปแล้วข้าประเมินว่าพลังในที่กักเก็บพลังของเขานั้นน่าจะมีดาวหยวนอย่างน้อย6ล้านดวง การบรรลุ4ล้านดวงสำหรับยอดฝีมือสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงก็หาได้ยากอย่างไม่น่าเชื่ออยู่แล้วในตอนนี้มีถึง6ล้านดวงเลยมีเสียงกระซิบกันอยู่ตลอดเวลาทางด้านตระกูลยี่ ยี่เฉียนจี้หลิวเทียนหญิงและยอดฝีมือระดับสภาวะสุริยันคนอื่นๆต่างมีสีหน้าเคร่งขรึมเด็กหนุ่มข้างๆพวกเขารวมถึงหลิวหมิงต่างประหม่ามากจนมือของพวกเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ โม่หยวนก็มีพลังมากจริงๆยี่เฉียนจี้ถอนหายใจในฐานะยอดฝีมือสภาวะสุริยันเขาจึงมีสายตาที่แหลมคมและดูออกในทันทีว่าการโจมตีของโม่หยวนยังไม่ได้เอาจริงด้วยซ้ำแม้จะเป็นอย่างนั้นการโจมตีของเขาก็ยังยากสำหรับยี่ซิวซุยและหลิวจือซวนที่จะต้านทานหลิวเทียนหญิงพยักหน้าอย่างจริงจังเช่นเดียวกันหลิวจือซวนก็อยู่ในขั้นสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงและได้เปิดสภาวะขุมพลังจิตระดับ8ภพขึ้นมาเช่นกันแต่เมื่อเทียบกับโม่หยวนแล้วเขาก็ยังขาดอยู่ความภาคภูมิใจในสวรรค์อันยิ่งใหญ่นั้นได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มระดับสูงและมีทรัพยากรการฝึกที่ดีที่สุดดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่คนทั่วไปจะเปรียบเทียบกับเขาได้การต่อสู้ศึกชิงเจ้าเมืองในวันนี้ไม่เป็นผลดีต่อตระกูลยี่มากนักยี่เฉียนจี้และหลิวเทียนหญิงต่างมองหน้ากันแววตามีความกังวลปรากฏขึ้นพวกเขาเปลี่ยนความสนใจไปที่การต่อสู้อื่นทันทีมันคือการต่อสู้ระหว่างโจหยวนและชิวหลิง ทั้งยี่เฉียนจี้และหลิวเทียนหญิงขมวดคิ้วเมื่อได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นการต่อสู้ที่ดุเดือดอย่างน่าเหลือเชื่อมีเพียงสองคนเท่านั้นที่ยืนนิ่งอยู่ยี่เฉียนจี้และหลิวเทียนหญิงมองเห็นการเยาะเย้ยที่ไม่ปิดบังบนใบหน้าของชิวหลิงโจหยวนไม่ได้เคลื่อนไหวเช่นเดียวกันแต่จากลักษณะของการประลองแล้วมันช่างดูเหมือนว่าชิวหลิงกำลังควบคุมสถานการณ์เอาไว้และโจหยวนก็ไม่กล้าขยับตัวแม้แต่น้อยเพราะเกรงกลัวพลังของชิวหลิงนั่นเองหลิวหมิงกัดฟันแน่น โจหยวนได้พูดจาโอ้อวดไว้ในก่อนหน้านี้แต่เมื่อเขาเห็นชิวหลิงแล้วเขากลับไม่กล้าทำอะไรทำไมซิวซุยถึงไว้ใจเขาขนาดนั้นนะชายหนุ่มหญิงสาวคนอื่นๆในตระกูลยี่ก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์และแสดงความไม่พอใจต่อเขาทีละคน ชิวหลิงกำลังพยายามทำให้โจหยวนดูโม่หยวนเอาชนะซิวซุยและหลิวจือซวนเสียก่อนหลิวเทียนหญิงขมวดคิ้วนี่เป็นวิธีการที่ชิวหลิงใช้เพื่อโจมตีสภาพจิตใจโจหยวนเมื่อยี่ซิวซุยและคนอื่นๆพ่ายแพ้เขาจะสามารถชื่นชมความสิ้นหวังบนใบหน้าของโจหยวนได้แต่เมื่อยอดฝีมือสภาวะสุริยันทั้งสองมองไปที่โจหยวนพวกเขาก็รับรู้ได้อย่างเฉียบแหลมว่าเขาไม่สนใจการกระทำของชิวหลิงเลยในทางกลับกันสายตาของโจหยวนกลับหันไปที่โม่หยวนอย่างต่อเนื่องราวกับว่ากำลังวิเคราะห์ความแข็งแกร่งของโม่หยวนอยู่แต่จะวิเคราะห์ความแข็งแกร่งของโม่หยวนไปเพื่ออะไรในเมื่อเขาไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้นั้น ทั้งสองส่ายหัวด้วยความงุนงงพวกเขาไม่เข้าใจว่าโจหยวนกำลังคิดอะไรอยู่และพวกเขาก็ไม่อยากสนใจต่อไปพวกเขามุ่งความสนใจไปที่ลานประลองหลักแทนพวกเขารู้ว่าการต่อสู้ตรงนั้นจะตัดสินผลลัพธ์ของการต่อสู้ในศึกชิงเจ้าเมืองนี้ พวกเขาได้แต่หวังว่าสิวซุยจะกลับมาพลิกชนะ ในขณะที่กลุ่มอื่นๆเฝ้าดูการต่อสู้ที่ดุเดือดเกิดขึ้นอย่างตั้งอกตั้งใจ แต่ส่วนใหญ่ต่างส่ายหัว พวกเขาบอกได้อย่างชัดเจนว่าตระกูลยี่อยู่ในสถานะเสียเปรียบ จากที่เห็นตระกูลชิวมีแนวโน้มที่จะชนะการต่อสู้ในศึกชิงเจ้าเมือง สูงขึ้นไปบนท้องฟ้า กระบองเหล็กสีดำในมือโม่หยวนชี้ไปแนวทะแยงมุม พลังหยวนอันสง่างามพุ่งออกมาจากร่างของเขาอย่างต่อเนื่องเหมือนดังเปลวไฟสีแดง ก่อให้เกิดแรงกดดันอันทรงพลัง กระบองเหล็กในมือของเขามีเปลวเพลิงสีแดงลุกโชนขณะที่เขาค่อยๆยกมันขึ้นไปในอากาศ ชี้ไปที่ยี่สิวซุย หากเจ้ายังซ่อนความแข็งแกร่งของเจ้าเอาไว้ข้าเกรงว่าเจ้าทั้งสองจะคงอยู่ได้ไม่นาน ยี่สิวซุยเม้มริมฝีปากแดงแน่นและพูดเบาๆ อย่างที่คิดไว้เลย เจ้ามองออก ข้าเพิ่งจะฝ่าด่านได้ไม่กี่วันก่อน แต่เจ้าก็สามารถสังเกตเห็นมันแล้ว นางสูดลมหายใจเข้าลึก จู่ๆพลังหยวนก็คำรามไปทั่วพื้นที่ หลังสีแสงเริ่มสะสมรอบรัศมีสภาวะขุมพลังจิตสองวงแหวนที่อยู่ด้านหลังของนาง มันค่อยๆก่อตัวเป็นรัศมีสภาวะขุมพลังจิตวงแหวนที่3ท่ามกลางเสียงอุทานแห่งความประหลาดใจนับไม่ถ้วน สภาวะขุมพลังจิตขั้นสูง ดวงตาโจหยวนหลี่ลง เขาสังเกตเห็นแล้วว่าความผันผวนของพลังหยวนในร่างของนางแตกต่างไปจากเดิม นางประสบความสำเร็จอย่างที่คาดเอาไว้ เห็นได้ชัดว่าตระกูลยี่ได้ทำทุกสิ่งเท่าที่ทำได้ เพื่อจะชนะในศึกชิงเจ้าเมืองนี้ แต่แม้ว่ายี่ซิวซุยจะก้าวเข้าสู่ขั้นสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูง และร่วมมือกับหลิวจือซวน นางก็จะยังสามารถเอาชนะโม่หยวนได้จริงเหรอ โจหยวนส่ายหัวในใจ แต่นี่มันก็ยังถือเป็นเรื่องดีที่จะระบุความสามารถที่แท้จริงของโม่หยวนได้ โจหยวนจะไม่ประมาทผู้ที่อยู่ในรายชื่อสภาวะขุมพลังจิตของสวรรค์หุนหยวน ดังคำกล่าวที่ว่าเมื่อเจ้าประเมินความแข็งแกร่งของตนเองและคู่ต่อสู้ได้อย่างถูกต้องเท่านั้น เจ้าจึงจะไม่มีวันพ่ายแพ้ เอาละครับก็เป็นอันจบ
บทที่ 302
เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหก็กำลังประเมินโม่หยวนอยู่นะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ